ฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย ทำนายฝันตามตำราโบราณนะครับว่ามาฝันแบบนี้จะตีเป็นเลขอะไรนะครับ วันนี้ครับฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายของเรานะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านครับคงเคยที่จะฝันเห็นงูกันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งโบราณว่ากันว่าครับคนที่ฝันเห็นงูนะครับ หากเป็นคนที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ครับ จะได้แต่งงานนะครับ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะครับ ก็จะมีโชคมีลาภเรื่องบุตรนะครับ ส่วนผู้ชายครับที่ฝันเห็นงู หากแต่งงานแล้วครับ ก็มีเกณฑ์ครับที่จะนอกลู่นอกทางหรือว่านอกใจภรรยาของคุณได้นั่นเองนะครับ แต่โบราณว่ามาแบบนี้ครับว่าฝันเห็นงูแต่ละประเภทนะครับ ก็จะทำนายฝันได้แตกต่างกันออกไปครับ เรามาดูกันว่าฝันเห็นงูประเภทไหนครับ และจะตีความฝันนี้ได้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่งูเห่าครับ หลายท่านครับที่เคยฝันเห็นงูเห่านะครับ งูพิษชนิดนี้ครับ โบราณท่านทำนายไว้ว่าครับว่า คนที่ฝันเห็นงูเห่านะครับ มีความรักที่พยายามจะปกปิดบังเอาไว้นะครับ อาจจะถูกเปิดเผยได้นะครับ ส่วนใครที่มีชู้นะครับ ต้องระวังตัวให้ดีในช่วงนี้เลยนะครับสำหรับหากท่านฝันเห็นงูเห่าครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ฝันเห็นงูเล็กนะครับ โบราณท่านว่าไว้ว่า จะต้องร่วมงานครับกับคนที่เราไม่ค่อยจะชอบหน้าสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งระหว่างการทำงานตามมานั่นเองนะครับ ส่วนหากเราฝันเห็นงูใหญ่นะครับทำนายว่านะครับจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะครับ หรือว่ามีผู้ใหญ่ครับที่มีศักดิ์เหนือกว่านะครับ มีตำแหน่งสูงกว่าเนี่ยให้การอุปถัมภ์ค้ำชูให้งานสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนถ้าท่านใดครับฝันเห็นว่ามีงูสองตัวนะครับทำนายฝันไว้ครับว่าจะมีเรื่องของชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ให้ท่านระวังไว้ให้ดีครับว่าในช่วงนี้นะครับ อาจจะมีปากมีเสียงกับเพศตรงข้ามได้นะครับ ส่วนถ้าฝันเห็นงูหลายตัวเลยครับ อันนี้นะครับโบราณท่านว่าไว้ว่าจะได้รับข่าวดีครับ จากมิตรสหาย จากกัลยาณมิตร หรือว่าจากญาติมิตรที่อยู่ห่างไกลกันนะครับ จะมาบอกข่าวดีให้ได้ทราบในช่วงนี้นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ฝันเห็นงูเผือกครับ ว่าไว้ว่านะครับจะได้พบกับเพื่อนหรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะครับแต่ว่าให้ระมัดระวังเป็นพิเศษครับในเรื่องของการควบคุมอารมณ์หรือว่าจะทำการอะไรนะครับจะต้องพบปะกับผู้ใหญ่ก็ต้องมีความนอบน้อมเข้าไว้นะครับถึงจะทำให้การงานประสบความสำเร็จแล้วก็หลีกเลี่ยงครับการประทะหรือว่าปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคต ส่วนถ้าฝันเห็นงูชนิดนี้นะครับยอดฮิตเลยนั่นก็คืองูเขียวนะครับโบราณท่านว่าไว้ครับว่าจะได้พบคู่ครับที่รอมานานแล้วก็เป็นคนที่เข้ากันได้ดีเป็นคนที่ท่านถูกใจมากๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับท่านก็อาจจะมีเรื่องให้ปวดหัวนะครับเป็นในเรื่องของภาระหน้าที่แล้วก็การงานที่อาจจะเข้ามาทำให้รู้สึกไม่สบายใจหรือว่าปวดหัวในช่วงนี้นะครับ หากท่านใดครับฝันเห็นงูเหลือมนะครับขอทำนายไว้ครับว่าท่านนะครับจะได้พบกับคู่นะครับพบกับเนื้อคู่แต่ว่าครับเป็นความรักที่ต้องอดทนนะครับอาจจะได้พบกับคู่แท้หรือว่าคนรักนะครับแต่ว่า โบราณท่านเตือนไว้ครับว่าความรักครั้งนี้แม้จะสมหวังแต่ต้องเป็นความรักที่แลกมาด้วยความอดทนอดกลั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการงานนะครับก็จะไปได้ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าให้ระวังเป็นพิเศษครับในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของรายได้ที่อาจจะ ไม่สามารถควบคุมได้หรือว่าไม่สามารถที่จะหามาใช้จ่ายได้ทันนะครับหรือว่ารายรับกับรายจ่ายอาจจะไม่สอดคล้องกันในช่วงนี้รวมไปถึงครับสุขภาพของท่านนะครับอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับสุขภาพได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านใดที่ฝันเห็นงูเหลือมนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าอาการเจ็บป่วยหรือว่าปัญหาสุขภาพอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนงูอีกหนึ่งชนิดนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นงูมีพิษแล้วก็น่ากลัวหลายท่านเมื่อฝันแล้วอาจจะตกใจตื่นนะครับเพราะว่างูชนิดนี้นะครับนั่นก็คืองูจงอางนั่นเองนะครับโบราณท่านว่าไว้ครับว่าถ้าท่านฝันเห็นงูจงอางนะครับให้ระวังครับว่าจะมีปัญหามีปากเสียงในครอบครัวนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องให้เสียเงินทองนะครับตามมาในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ให้ตระหนักนะครับแล้วก็ใคร่ครวญให้ดีครับการที่เราจะใช้จ่ายอะไรในช่วงนี้นะครับควรคิดให้รอบคอบมากๆรวมไปถึงครับเมื่อมีปัญหาหรือว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครับเราต้องใจเย็นมากๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นปัญหาที่ใหญ่และหนักกว่าอาจจะตามมาได้นั่นเองนะครับส่วนท่านใดครับที่ฝันเห็นงูกัดนะครับในช่วงนี้ โบราณว่านะครับท่านกำลังจะมีเคราะห์นะครับให้ระวังครับศัตรูนะครับที่จะคิดร้ายนะครับมีคนที่ไม่หวังดีครับพยายามที่จะแสวงหาผลประโยชน์นะครับจากท่านในช่วงนี้เพราะฉะนั้นครับช่วงนี้จะคบค้าสมาคมกับใครนะครับควรที่จะพินิจพิจารณาให้ดีครับส่วนกัลยาณมิตรแท้ก็ต้องรักษาไว้นั่นเองนะครับ ส่วนท่านใดที่ฝันเห็นงูเลื้อยเข้าบ้านเฉยๆแต่ว่างูไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้ฉกหรือไม่ได้กัดนะครับก็โบราณท่านว่าครับอาจจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาให้ได้ปวดหัวปวดใจเป็นว่าเล่นในช่วงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิตครับอย่างมีสติแล้วก็ตั้งตนครับอยู่บนความไม่ประมาทนั่นเองนะครับท่านใดครับที่ฝันเห็นงูในช่วงนี้นะครับก็ลองพินิจพิจารณาคำทำนายฝันตามคำโบราณบอกนะครับอะไรที่เราระวังได้ก็ควรที่จะระวังนะครับแล้วก็คิดให้ดีครับคิดให้รอบคอบมีสติในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอ ส่วนท่านใดที่มาติดตามคลิปนี้เพราะว่าอยากจะตีเลขเด็ดจากการฝันเห็นงูนะครับวันนี้ช่องของเราครับก็มีเลขเด็ดครับจากการฝันเห็นงูมาฝากทุกท่านด้วยนะครับ โบราณท่านว่าไว้นะครับว่าหากฝันเห็นงูเลขเด่นที่มาแน่ๆเลยนะครับนั่นก็คือเลขห้านั่นเองนะครับส่วนเลขรองครับมีเลขสี่และก็เลขหกนะครับส่วนถ้าจะนำเลขใดมาประกอบนะครับท่านบอกไว้ว่าให้นำเลขเก้ามาประกอบในเลขหลักและเลขรองนะครับก็จะได้เลขเสี่ยงโชคนำโชคนะครับประกอบเสริมลาภร่ำรวยนั่นเองนะครับถ้าวันนี้ครับเราฝันว่าเห็นงูกัดนะครับเลขที่แนะนำนะครับให้ลองเสี่ยงโชคกันดูในช่วงนี้ก็จะเป็น สี่ห้า หกห้า เก้าแปด ส่วนสามตัวนะครับก็จะมี สี่ห้าเก้า หกห้าแปด สี่เก้าแปด ครับ ส่วนท่านใดครับที่ฝันเห็นงูรัดนะครับ เลขเสี่ยงโชคครับที่แนะนำให้ลองเสี่ยงโชคดูนะครับในงวดนี้ก็คือ ห้าหก หกหก ห้าห้า สามตัวครับเลขที่มาเด่นมาแน่นะครับถูกชัวร์นะครับในงวดนี้ก็คือ ห้าห้าเก้า ห้าหกหก ห้าหกแปด ส่วนท่านใดครับที่ฝันเห็นพญานาคนะครับเป็นพญานาคราชมาให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองปลดหนี้ปลดสินร่ำรวยลืมตาอ้าปากได้นะครับอย่าลืมครับลองเสี่ยงเลขห้าเก้า ห้าหก หนึ่งเก้า ห้าหกเก้า หกห้าห้า หกห้าแปดลองกลับไปกลับมากันดูนะครับทุกท่านพอเลขห้าถ้าฝันเห็นงูมาแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นงูกัดงูรัดหรือพญานาคลองกลับไปกลับมาดูครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีปลดหนี้ปลดสินเป็นเศรษฐีกันทุกๆท่าน ติดตามทำนายฝันเลขเด็ดผ่านช่องของเราได้ใหม่นะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยขอบคุณครับ